ครับ ต่อไปมาดูข้อสิบห้านะครับ เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ เดี๋ยวน้องลองอ่านโจทย์แล้วลองทำดูครับ ครับมาดูกันเลย กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีแดงหกลูก ลูกบอลสีเขียวห้าลูก เมื่อสุ่มหยิบลูกบอลจากกล่องมาสี่ลูก ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีเขียวอย่างน้อยหนึ่งลูก มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อกอไก่ ห้าส่วนสิบเอ็ด ข้อขอไข่ ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสอง ข้อคอควาย สามสิบเอ็ดส่วนสามสิบสาม และข้ององู สี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบสี่ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องความรู้ของความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งวิธีทำข้อนี้พี่ก็จะแสดงให้ดูทั้งหมดสองวิธี คือวิธีโดยคิดทางตรงกับทางลัดนะครับ โจทย์ก็ให้มามีสีแดง หกลูก สีเขียวห้าลูก แต่ต้องการหยิบจริงๆสี่ลูก เงื่อนไขที่อยากรู้ก็คือ จะได้สีเขียวนี่อย่างน้อย หนึ่งลูก เป็นเท่าไหร่ นะครับ มาดูกันเลย โจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับ น้องต้องแยกให้ออกก่อนว่าลูก แต่ละลูกนี่เรามองเป็นของเหมือนหรือของต่าง นะครับ แต่ในกรณีการหยิบลูกบอลแบบนี้นี่ เขาดูแค่ได้กี่ลูก ไม่ได้ดูว่าได้เป็นลูกสีเขียว มีรอยหยึกหยัก หรือลูกสีเขียวเป็นลูกสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้ เราสมมติว่า สีเขียวห้าลูกที่เหมือนกันนี่ เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ อาจจะดูไม่เหมือนตรงนี้ แต่ตามจริงเหมือนนะครับ สีแดงก็หกลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะของมัน ก็คืออะไร คือมีแดง หกลูก เขียว ห้าลูก ก่อนอื่น การที่เราจะหาความน่าจะเป็นได้ หรือ probability ของเหตุการณ์ที่โอกาสเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นจากการหาของจำนวนเหตุการณ์ที่เรากำลังสนใจ หารด้วย sample space หรือว่า วิธีที่มีวิธีที่จะเกิดขึ้นจากการหยิบสีลูกทั้งหมดใช่ไหมครับ ตรงนี้ ก่อนอื่น ตรงนี้นี่ก็มีวิธีคิดได้วิธีเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าเราก็นับเลยว่าเราหยิบสี่ลูกผลลัพธ์ที่ออกมาจะเกิดอะไรได้บ้าง ใช่ไหมครับ ครับ อันนี้ก็ มองให้เป็นของต่างซะ นี่ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ถ้าเรามาดู เอ็น เอส ก่อน ขอโทษทีนะครับ อันนี้ต้องมอง ในลักษณะแบบนี้ อืม มองเป็นของต่าง เพราะฉะนั้น เราพยายามหยิบลูกบอลออกสี่ลูก ใช่ไหมครับ ถ้าดูวิธีทั้งหมดเราไม่ต้องสนใจ เราสนใจว่าสี่ลูกที่ออกมามันจะได้เป็นอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราหยิบสี่จากสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ก็ต้องใช้ มีสิบเอ็ดลูกหยิบออกมาทั้งหมดสี่ลูก ก็จะออกมาเป็นสิบเอ็ดแฟก ส่วนด้วยสี่แฟก สิบเอ็ดลบด้วยสี่แฟก หรือจะออกมาเป็นสิบเอ็ดแฟก ส่วนด้วยสี่แฟก เจ็ดแฟก ใช่ไหมครับ มองต่อคืออะไร ออกมาเป็น สิบเอ็ด คูณสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดแฟก ส่วนด้วยสี่แฟก คูณเจ็ดแฟก ตัด ตัด อันนี้ก็สิบเอ็ดคูณสิบคูณเก้าคูณแปด อันนี้ก็สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่คูณสองเป็นแปด ตัดกัน สามคูณสามเป็นเก้า เพราะฉะนั้นวิธี เอ่อ sample space ทั้งหมดจะมีทั้งหมด สามร้อยสามสิบ วิธีนะครับ หรือว่า เอ็น เอส เท่ากับสามร้อยสามสิบ นะครับ อันนี้ต้องมองขอโทษทีครับ อันนี้ต้องมองเป็นของต่าง ไม่งั้นถ้าของเหมือน น้องก็จะมองได้ง่ายมาก จะมีไม่กี่วิธีเอง นะครับ ลักษณะนี้ก็ต้องดูด้วย ดูลักษณะคำตอบว่าโจทย์ เอ่อ ถ้ามี ถ้าเหมือนกับส่วนมันเยอะๆนี่ แสดงว่าเขาต้องมองเป็นของต่าง เพราะว่าไม่งั้นถ้าของเหมือนน้องก็อาจจะมองเป็นว่า หยิบสี่ลูกก็ได้อาจจะเป็นแดงสี่หรือไม่เขียวหนึ่งแดงสาม ซึ่งอันนี้ก็นับเป็นหนึ่งวิธี บวกกันก็จะได้ประมาณ สี่ห้า วิธี ซึ่งไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ต้องมองเป็นของต่าง วิธีการนับ sample space ข้อนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่านับก็ไม่ได้ยากอะไรมาก แต่ว่าคราวนี้ตัวที่เป็นปัญหาของเราคือการนับ event หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับ เขาสนใจว่าถ้าจะหยิบลูกบอลมาจากกล่องสี่ลูก แล้วโอกาสที่จะเป็นสีเขียวอย่างน้อยหนึ่งลูก คืออะไร นะครับ มาดูวิธีแรกก่อน วิธีที่หนึ่ง หาจำนวนเหตุการณ์ ที่ ได้ลูกบอล สีเขียว อย่างน้อย หนึ่งลูก คือมีอะไร ถ้าหยิบสี่ลูกก็อาจจะเป็นได้ สีเขียว หนึ่งลูกใช่ไหมครับ อันนี้คือต่ำสุด สีแดง ก็ต้องเป็นสามลูกนะครับที่เหลือ หรือไม่ก็เป็นได้สีเขียว สองลูก สีแดงก็ต้องสองลูก เพราะต้องรวมกันเป็นสี่ หรือน้องจะได้เป็นสีเขียว สามลูก สีแดงหนึ่งลูก หรืออันสุดท้ายอาจจะเป็นได้ สีเขียวทั้งหมดสี่ลูกเลยก็ได้ แล้วก็ไม่ได้สีแดง ทำไมพี่ไม่รวมกรณีได้สีเขียวศูนย์ลูกและได้สีแดงทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกอยากได้ สีเขียวอย่างน้อยหนึ่งลูก อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ คราวนี้เรามาดูกรณีที่หนึ่งกัน กรณีที่หนึ่ง เขียว หนึ่งลูก แดงสามลูก อันนี้คือน้องจับเขียวก็ส่วนของจับเขียว จับแดงก็ส่วนของจับแดงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องจับโอกาสที่น้องจะได้เขียวหนึ่งลูกคืออะไร แต่เขียวมีทั้งหมดห้าลูกใช่ไหมครับ ก็คือห้าเลือกหนึ่ง ถ้าเลือกหนึ่งน้องอยากรู้ว่าเอ่อเหตุผลตรงนี้มันถูกหรือเปล่า น้องมีลูกทั้งหมดเอ่อมีลูกสีเขียวทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอกาสที่น้องจะจับได้เขียวหนึ่งลูกก็เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ อาจจะเป็นน้องจับได้เขียวหมายเลขหนึ่งเขียวหมายเลขห้าเขียวหมายเลขสามเขียวหมายเลขสี่หมายเลขสองแต่ละลูกมีโอกาสเท่ากันก็เลยออกมาเป็นห้าหรือห้าเลือกหนึ่ง ต่อไปสีแดงโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีอะไร แดงสามแต่แดงมีทั้งหมดหกลูก ก็เลยเลือกมาสามอันนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าอาจจะได้เป็นน้องอาจจะจับได้หนึ่ง สอง สาม หรือน้องอาจจะจับได้สี่ ห้า หกหรือจะได้หนึ่ง สี่ หกหรือไม่ก็ห้า สาม สองอะไรแบบนี้นะครับ แต่โอกาสการเกิดจะมีเท่านี้วิธี อันนี้งงไหม ก็มาดูอันนี้ได้ห้า ส่วนนี้เป็นหกแฟกส่วนสามแฟก สามแฟก ก็คือห้าคูณเลยครับ ตัดกันก็เหลือหก ห้า สี่ใช่ไหมครับ หก ห้า สี่ ส่วนด้วยสาม สอง หนึ่ง ก็คือห้าคูณห้าคูณสี่เป็น หนึ่งร้อยวิธี กรณีที่สองคืออะไร ก็คือเขียวสองลูก แดงอีกสองลูกใช่ไหมครับ เขียวสองลูกมีห้าลูกพยายามเลือกออกมาสองลูกใช่ไหมครับ ก็คือห้าเลือกสอง ต่อไปคืออะไร มีแดงหก แต่ได้สีเขียวสองแล้วแสดงว่าแดงก็ต้องได้สองใช่ไหมครับเพราะว่าจับแค่เท่าไหร่ จับแค่สี่ อันนี้ก็เป็นห้าแฟกส่วนสองแฟก สามแฟกคูณกับหกแฟกส่วนสองแฟกสี่แฟก อันนี้ออกมาเป็นอะไรห้า สี่ ยี่สิบพอตัดกับสามแฟกยี่สิบหารสองเป็นสิบ สิบอันนี้จริงหรือเปล่าลองมานับดู อันนี้ก็เป็นจริงนะครับถ้าน้องลองจับคู่ดูเริ่มจากหนึ่งน้องก็จะจับหนึ่งจับได้เก็บกี่ตัว สีเขียว จับได้กี่สี่ใช่ไหมครับก็คือสอง สาม สี่ ห้าก็มีสี่แล้ว มีสี่ นะครับ ต่อไปน้องก็จะพอน้องมาเริ่มที่สองน้องจะไม่จับกับหนึ่งเพราะหนึ่งจับกับสองกับสองจับกับหนึ่งมีค่าเท่ากันเราไม่สนใจเรื่องอันดับเราสนใจว่าได้ตัวไหนบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าน้องเอาเริ่มสองน้องก็จะได้เป็นสาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรสี่บวกสาม น้องเริ่มสามน้องก็จะเหลืออีกสองตัว คือสี่กับห้า สาม สี่กับสาม ห้า สี่ก็จะจับได้ห้าตัวเดียวบวกกันก็ออกมาเป็นสิบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ make sense ว่า ตรงนี้เราใช้ห้าเลือกสอง หกเลือกสองก็ทำนองเดียวกัน สีแดงหกลูกเลือกมาแค่สองลูกนะครับ หก ห้า สามสิบ เพราะว่าตัดกับสี่แฟก สามสิบหารสองเป็นสิบห้า ออกมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวิธี นะครับ ต่อไป กรณีที่ได้สีเขียว <coughs> ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย มาดูสามลูกบ้าง ได้สีแดงอีกหนึ่งลูก เพราะต้องรวมกันได้ทั้งหมดสี่ลูกใช่ไหมครับ ก็เลือกห้าเลือกสาม คูณกับหกเลือกหนึ่ง อันนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ห้า สี่ ห้าแฟกส่วนสามแฟก สองแฟก คูณกับหกแฟกส่วนหนึ่งแฟก ห้าแฟก อันนี้ออกมาเป็นห้า สี่ ยี่สิบ ออกเป็นสิบ อันนี้มาเป็นหก ออกเป็นหกสิบวิธีใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูกรณีสุดท้าย กรณีสุดท้ายคืออะไร กรณีสุดท้ายคือได้สีเขียว สี่ลูก และไม่ได้สีแดงเลย ได้สีเขียวสี่ลูก แต่มีสีเขียวห้าลูก ไม่ได้สีแดงเลย ตามจริงไม่คูณก็ได้ แต่คูณก็ได้ ก็คืออะไร มีหกลูก แต่เลือกได้ศูนย์ลูก ตามจริงตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ เหตุผลชัดๆก็คือ อันนี้เอาทำก่อน ห้าส่วนสี่ หนึ่ง อันนี้หก อันนี้ก็ส่วนศูนย์ แต่หกลบศูนย์ก็เป็นหก ออกมาก็เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นห้าคูณหนึ่ง ก็ออกมาเป็นห้า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็ต้องนำทั้งสามอันมารวมกัน สี่อันมารวมกันนะครับ ก็คือได้เขียวหนึ่งลูก แดงสามลูก รวมกับเขียวสองลูก แดงสองลูก เขียวสามลูก แดงหนึ่งลูก และเขียวสี่ลูก แล้วก็ไม่ได้สีแดงเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องนำจำนวนที่ได้ของวิธีที่หนึ่ง บวกกับวิธีที่สอง บวกกับวิธีที่สาม บวกกับวิธีที่สี่ มีค่าเป็นอะไรครับ หนึ่งร้อย บวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับหกสิบ บวกกับห้า ช่วยพี่ดูด้วย พี่บวกเลขไม่ค่อยคล่อง สองร้อยห้าสิบ บวกกับหกสิบ เป็นสามร้อยสิบ บวกกันเป็นสามร้อยสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า ความน่าจะเป็นที่จะได้ ลูกบอล สีเขียวอย่างน้อย หนึ่งลูก จากการหยิบ สี่ลูก เท่ากับ ก็จะได้ว่า พี อี ของเราเนี่ย มีค่าเท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี เมื่อกี้หามาได้แล้วคืออะไรครับ คือ สามร้อยสิบห้า ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่าเท่ากับ สามร้อยสิบห้า ส่วน เอ็น เอส หามาได้แล้วคืออะไร คือ สามร้อยสามสิบ ก็ตัดนะครับ อืม เอา สิบห้า ตัดเลยแล้วกัน สิบห้า สอง เป็น สามสิบ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สอง เป็น สามสิบ สิบห้า สอง เป็น สามสิบ ก็จะออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นะครับ มาดูซิว่าช้อยมีคำตอบหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ใช่ เพราะฉะนั้นสองอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็เลยตอบ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นะครับ เอ๊ะ คนบางคนอาจจะถามว่าทำไมมันทำนานจังกว่าจะได้คำตอบข้อนี้ มันต้องทำอย่างนี้วิธีเดียวเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่นะครับ ยังมีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกเยอะเลย เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู วิธีที่ง่ายกว่านี้ อันนี้แปลว่าอะไร อืม ถ้าน้องลองมองดู น้องยังจำได้หรือเปล่าว่าเซต ถ้าน้องมอง A อันนี้คือ A complement เมื่อนำ A มา union กับ A complement มันจะได้เป็น U หรือวิธีทั้งหมดใช่ไหมครับ อันนี้คือ A ส่วนตรงนี้คือ A complement พอมารวมกันทั้งหมดก็จะได้ universe ออกมา ถ้าน้องมองลองมอง การหยิบ ถ้าพี่ให้ A เป็นอะไร A คือสิ่งที่เรากำลังสนใจใช่ไหมครับ คือ หยิบ ได้ ลูกบอล สีเขียว อย่างน้อย หนึ่งลูก พี่อยากรู้ว่า A complement คืออะไร คิดครับ คิด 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 A complement คือ หยิบ ลูกบอล สีเขียว ไม่ได้เลย เหลือนี้คือได้แต่สีแดง จริงไหมครับ ถ้าพี่รู้วิธีทั้งหมดแล้ว แต่คราวนี้ถ้าพี่รู้เจ้าตัวนี้ พี่สามารถหา A ได้โดยนำ A complement มาลบออก จริงไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า A กับ A complement น่ะ มันไม่มีส่วนที่ intersection กัน น้องสังเกตได้ว่า A intersect กับ A complement จะออกมาเป็นเซตว่างเสมอ ถ้าน้องหักมันออกน้องก็จะได้ A ออกมา หรือไม่ถ้าน้องหัก A ออกน้องก็จะได้ A complement ในการในการทำโจทย์ความน่าจะเป็นน้องจะต้องดูว่า ถ้าน้องเจอกรณีที่ A กรณีที่เป็น A กับ A complement หรือว่าหยิบได้สีบอลเอ่อลูกบอลสีเขียวอย่างน้อยหนึ่งลูก กับหยิบลูกบอลสีเขียวไม่ได้เลย ได้แต่สีแดง วิธีหาอันไหนมันหาง่ายกว่ากัน น้องจะหาอันนั้นก่อน แล้วไปหักออกจากวิธีทั้งหมด เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วใช่ไหมครับว่าการหาโดยตรงอ่ะมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน เพราะฉะนั้น เราจะมาหาความน่าจะเป็นของ เราจะมาหาจำนวนวิธีของ A complement กัน ซึ่งก็คืออะไร หยิบ สีเขียว ไม่ได้เลยสักลูก หรืออีกอันหนึ่งแปลว่าอะไร แปลว่า หยิบลูกบอล สีแดงได้กี่ลูกครับ ได้สี่ลูกนะครับ เพราะว่าโจทย์บอกว่าหยิบขึ้นมาแค่สี่ลูก ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็จะเกิดขึ้นคือแดงมีทั้งหมดกี่ลูก มีหกลูกใช่ไหมครับ แต่หยิบต้องการสี่ คือจะเป็นสี่จะเป็น combination ไหนก็ได้ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสี่ ห้า หก สาม เป็นสอง สี่ ห้า หนึ่ง เป็นหก หนึ่ง สี่ ห้า อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คูณก็ได้ สีเขียวมีห้าลูก แต่ไม่เอาสักลูกอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นลักษณะเดียวกัน คูณกับห้า fact ส่วนศูนย์ fact ห้า fact ตรงนี้ออกมาเป็นหนึ่ง เพราะการที่น้องหยิบไม่ได้เลยก็มีหนึ่งวิธีก็คือหยิบไม่ได้เลย อันนี้ make sense นะครับ น้องอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าไม่หยิบไม่ได้เลยมีหนึ่งวิธี ก็มีหนึ่งวิธีก็คือหยิบไม่ได้เลยนะครับ อันนี้อาจจะแบบดูขัดๆนิดนึง แต่นี้ก็ตัดต่อกลายเป็นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่ก็เป็นสี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้เป็นสอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่งก็ตัดสองคูณหนึ่งเป็นสอง ตัดกับหกเป็นสาม สามคูณห้าเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตได้ว่าหยิบลูกบอลได้สีแดงทั้งหมดมีทั้งหมดสิบห้าวิธีใช่ไหมครับ แต่เราสนใจวิธีที่หยิบได้สีเขียวอย่างน้อยหนึ่งลูก เพราะฉะนั้นพี่ควรทำยังไง พี่ก็ต้องทำเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ เจ้าตัวนี้ พูดง่ายๆก็คือ น้องจะได้ว่า เอ็น เอ ที่น้องกำลังหาอยู่ก็คือ เอ็น เอ ในที่นี้คืออะไร ขอโทษที เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ เอ็น เอ ในที่นี้คือ เอ็น อี เหตุการณ์ก็คือ เอ็น เอ ใช่ไหม อันนี้คือ event เฉยๆนะจ๊ะ ก็คือ เอ็น ยู ทั้งหมด ลบด้วย เอ็น เอ complement แต่พี่รู้แล้ว เอ็น ยู ทั้งหมดคือ sample space ใช่ไหมครับ เหตุการณ์ A complement คืออะไร A complement ก็คือการที่เราหยิบสีเขียวไม่ได้เลยสักลูก หรือว่าหยิบลูกบอลได้สี่ลูก ซึ่งหามาแล้วคือสิบห้า เพราะอันนี้ก็จะออกมาเป็นสามร้อย อ่า สามร้อยสามสิบ ลบสิบห้า ก็ออกมาเป็นสามร้อยสิบห้า นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันเลย ก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้น พี อี มีค่าเท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส หรือออกมาเป็นสามร้อยสิบห้า ส่วนสามร้อยสามสิบ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนยี่สิบสอง หรือน้องอาจจะมองเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ว่าเป็น พี อี น้องจะมองให้เป็น หนึ่ง ลบด้วยเหตุการณ์ที่น้องไม่อยากให้มันเกิดขึ้นของ A complement ก็เป็นหนึ่งลบด้วยอะไร สิบห้า ส่วนสามร้อยสามสิบ เท่ากับหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบสอง ก็จะออกมาเป็นยี่สิบเอ็ด ส่วนยี่สิบสอง เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ หลักง่ายๆของไอ้ตัวนี้ก็คือ ถ้าน้องมองหนึ่งนี้คืออะไร ทำไมถึงออกมาเป็นหนึ่ง เพราะว่า P ของ S หรือพูดง่ายๆก็คือ P ของ U เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นสี่เหลี่ยมโอกาสการเกิดขึ้นทั้งหมด แต่น้องลบออกเพื่อน้องไม่อยากสนใจตัวที่น้องไม่เกี่ยวข้อง โอกาสที่น้องไม่อยากให้มันเกิด น้องก็ลบทิ้ง จะได้เหลือโอกาสที่น้องอยากให้มันเกิด ใช่ไหมครับ อันนี้งงไหม ครับ คราวนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปก็ จะตอบข้อขอไข่นะครับ สรุปความรู้ที่ใช้ ความน่าจะเป็นก็คิดได้หลายวิธีสำหรับข้อนี้พี่ทำให้ดูอย่างละเอียดเลย ข้อนี้เราก็ treat ทั้งสองสีให้เป็น ต่างกันทุกลูกต่างกันหมด แต่ว่าเราไม่สนใจลำดับการหยิบ เราสนใจว่าหยิบออกมาได้ combination แบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการหยิบออกมาก็จะคิดได้เป็น สอง แบบคือ ถ้าน้องหาวิธีรวมทั้งหมดคือหยิบออกมาได้สีเขียวอย่างน้อยหนึ่งลูก น้องก็ต้องไปคิดแตกแยกว่าได้สีเขียวหนึ่งลูก สีแดงสาม สีเขียวสอง สีแดงสอง สีเขียวสาม สีแดงหนึ่งหรือไม่ก็ได้สีเขียวและไม่ได้สีแดง ได้สีเขียวสี่ลูกหรือไม่ได้สีแดง แล้วก็จับรวมกัน ซึ่งอาจจะเสียเวลา พี่ก็เลยได้เสนอวิธีที่สองว่า ถ้าน้องมองสีเขียวอย่างน้อยหนึ่งลูก ก็หมายความว่าน้องต้องมองวิธีทั้งหมด และหักจำนวนที่ไม่ได้สีเขียวเลยออกมา ก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมาก็จะได้เหมือนกันใช่ไหมครับ วิธีนั้นก็เป็นวิธีการหาทางอ้อม ซึ่งก็อาจจะเร็วกว่านะครับ ก็ลองไปดูอีกครั้งนะครับสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่ ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสอง ครับ